ครับสวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้เป็น Vespa Sprint นะครับ เป็นเครื่อง 150 i g e t ระบบเบรกเป็น ABS นะครับ คันนี้สีสวยเดิมนะครับ มีร่องรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นรถปี 2022.23 นะครับ กุญแจชิปมีครบ 2 ดอกนะครับ book service คู่มือมีนะครับ เลขไมล์7,550 กิโลแท้นะครับ มีกระจกเดิมให้นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นตัวคอท่อใหญ่ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ